นี้เราจะมาแกงกะทินะคะ
อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยแล้ว
หน้าตาดูน่ากินใช้ได้เลย สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอิ่มอุ่นครัวบ้านเฮา วันนี้เราจะมาทำอะไรกินกัน ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาแกงกะทินะคะ แกงกะทิไก่กับหมูด้วยกัน วันนี้เราก็ปั่นพริกแกงเผ็ด ทำใหม่นะคะ แล้วก็มีใบกะเพรา ใบกะเพราเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มี
แล้วก็ ม
มะเขือียาว เอ้ย มะเขือเปราะ
มะเขือ <laughs>
กับ
มะเขือพวงเหรอคะ
มะเขือพวงค่ะ
แล้วมีเนื้ออะไรบ้างคะเนี่ย
แล้วเมนูนี้ เราจะทำให้ พี่ชาย ทาน
ค่ะ
แต่น้องไบร์ทจะกิน หมูหวาน
<laughs>
ก็มี
มีหอมแด
หอม
ง
แดงหั่นซอยบางๆนะคะ แล้วก็มีเนื้อหมู
ค่ะ
เราจะแบ่งโซนไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำเลยค่ะ แล้วก็มีเมนูของคุณแม่ก็คือ แหนมปลา ชุบไข่ทอด
โอเคค่ะทุก
เราจะมาทำ ที่เตา ถ่านนะคะ แต่เราใช้ฟืน
<laughs>
เราใช้ฟืนนะคะ
เราไม่มีถ่านค่ะ เรามีแต่ฟืนค่ะ
ฟืนไม้ยางนะคะ ไม้ยางแห้งๆที่หล่น แล้วก็เอามา
ทำเป็นฟืนได้ค่ะ
ทำกับเป็นฟืนทำกับข้าวนะคะ เราก็จะมาทำ หมูหวานให้น้องไบร์ทก่อนเลยนะคะ เราก็เอาหอมแดงไปเจียวก่อนนะคะ ให้เหลือง นี่นะคะ จะตกไหม
นี่นะคะ เจียวให้เหลืองก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่หมูลงไป รสชาติของหมูหวานก็จะหวานๆตามชื่อหมูหวานเลยค่ะ จะใส่
เพราะว่า น้องไบร์ทชอบหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณแม่ก็ชอบหวานค่ะ
ชอบหวานเลยตอนนี้เป็นเบาหวาน
ไม่ค่ะ คุณแม่เป็นหนักหวานแล้วค่ะ <laughs> ล้อเล่น คุณแม่คะ แล้วหมูหวานเนี่ย ใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างคะ ระหว่างคุณแม่ไม่รู้
ใส่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็จะใส่ เจียวหอมแดงให้เหลืองก่อนนะคะ เราก็ทำแบบบ้านๆ เราทำแบบเรากินกันเองนะคะ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนภาคกลาง ก็จะทำแต่อาหารภาคกลางให้ลูกๆทาน
<laughs>
ส่วนอาหารภาคเหนือนั้น
คุณพ่อจะทำให้พวกเราทานนะคะ แต่พวกเราไม่ค่อยทานเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ทานะไม่ใช่ไม่ค่อยนะคะไม่ทาเลยค่ะ เพราะว่าพี่ชายเป็นคนภาคกลางเนาะ
<laughs>
พี่ชายเขาจะกินอาหาร
ถึงหนูจะเป็นคนภาคเหนือแต่หนูก็ชอบอาหารภาคกลางนะคะ
ภาคเหนือก็กินได้บ้าง
ได้บาง
ไหม
นิดหน่อยค่ะ
กินอะไรเจ้าผักกาดเหรอ
<laughs> แทบไม่กินเลยค่ะ
แล้วก็จะใส่หมูลงไปนะคะ
คุณแม่คะมันจะไหม้ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ค่ะเราก็ใส่หมูลงไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะใส่หมูลงไป
ไฟแรงไปไหมคะคุณแม่
ไม่แรงค่ะ
กำลังทำ
ถ้าเรามันแรงเราก็สามารถ ดึงไม้ออกมาได้นะคะเหลือไม้ยางนะคะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
วันนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ
อันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ
ใส่อะไรต่อไหมคะ
เราก็จะมาใส่ซีอิ๊วดำลงไปเพื่อสีสันนะคะ
เอ๊ะคุณแม่ก็ใส่ซีอิ๊วดำแบบ
นิดเดียวค่ะเพื่อสีสันให้มัน สวยงามเฉยๆก็จะมา ใส่ออกสักหน่อยก่อนเดี๋ยวมันจะแรงไปมันจะไหม้มันไม่ทันปรุงอะไรก็จะไหม้อยู่ก่อน เราก็จะมาเติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาลออกหวานหน่อย แล้วก็เติมด้วย ฝาเขียวนะคะ
ใครอยากทำตามก็ทำตามวิธีที่เราทำเลยนะคะ
ใครอยาก ทำ ใครอยากคอมเมนต์ใต้คลิปก็คอมเมนต์ได้นะคะ เพราะเราก็ ทำแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่ง สไตล์ชาวบ้านธรรมดานะคะ
สามารถแนะนำได้นะคะว่าจะให้ทำเมนูอะไร อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยแล้วค่ะ โอเค
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะกับหมูหวานของหนูวันนี้จะใช้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนเมื่อวานเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ
ผัดเผ็ด แกงเผ็ด แกงเผ็ด แกงเผ็ดหมูกับไก่ผสมกัน
คุณแม่ตอนแรกคุณแม่บอกว่าจะทำแกงเผ็ดไก่แต่คุณแม่เอาหมูลงไปด้วย
เพราะว่า พี่ชายชอบกินไก่แม่ชอบกินหมู
ก็
เราก็จะเติมกะทิลงไปนะคะ
คุณแม่ไม่ใช้หม้อคุณแม่ใช้กระทะ
ใช้กระทะสะดวกค่ะเพราะว่ามันเป็นเตาถ่านหม้อจะดำ
กระทะก็จะดำ
ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะมาทำ
<laughs> วาย
น้องดูไว้แล้วภายภาคหน้าน้องก็จะได้รู้วิธีการทำกับข้าวนะคะ ว่าวิธีการทำกับข้าวเป็นยังไงเพราะว่าแม่เคยอยู่กับยาย แล้วก็ดูยายทำกับข้าวศึกษา
คุณแม่คะมันเป็นฟองมากๆเลยค่ะคุณแม่
เราไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะ คนให้กะทิมันแตกมันสักหน่อยนะคะ ถ้าเป็นกะทิสดมันจะแตกมัน กว่านี้
หอมมากเลยค่ะคุณแม่เหมือนคุณแม่ทำขนมหวานเลย
ขนมหวานแม่ก็ชอบทำอยู่
ถ้าอยากให้ทำขนมหวานกดติดตามไว้นะคะ
เราก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ
ค่ะ
ก็ใส่สักเยอะๆหน่อย
เพราะว่าคุณพี่ชายของเราชอบกินเผ็ด
แกง
ตัดภาพมาที่น้องของเขาไม่เลย
แล้วก็จะมาผัดให้ <coughs> พริกแกง
เข้ากับกะทิ
เข้ากับกะทินะคะ เหลืองๆหอมๆสักหน่อย
ฉุนนิดนึงนะคะ
ใส่ไอ้นั่นขากล้องก็ไม่ใส่ ดูทางนู้นทางนู้นก็ควันไปทางนู้นเลย เราก็จะ ผัดไปก่อนนะคะ ก็ไม่เหมือนขนาดนั้น แต่เตาถ่านนี่ดีนะ มันไม่ได้นี่เหมือนเตาแก๊ส วันนี้เราก็ประหยัดแก๊สไปหนึ่งวัน
เพราะเราใช้เตาถ่าน
ใช้เตา
โอเคค่ะ
หลัวเตาหลัวภาคเหนือเขาเรียกเตาหลัว
ใช่ แต่ว่าตอนนี้นะคะ
เราใช้หลัว
หมูผสมไก่มาแล้วค่ะ
นะคะตอนนี้ แล้วก็ผัด ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทำอาหารไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่จะ
แล้วก็จะมาเติมกะทิลงไปหน่อย
โอเคค่ะ เพื่อความอะไรคะ
เพื่อความอร่อยค่ะ เพื่อความมันเข้มข้นนะคะ เราก็จะมาเติมตรงนี้ ไปสักหน่อย แล้วก็ รอ ก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะคะ
ก็จะมาตอนนี้ไก่ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วก็
เริ่มสุก
เริ่มเดือด ยังไม่สุกนะคะ
<laughs>
อันนี้ก็เราก็จะเติมกะทิลงไปอีก ให้มันได้เยอะๆให้มันได้น้ำนะคะ
เพื่อความมันของเรานะคะ
เพื่อความมันของกะทิ
ตอนนี้นะคะกลิ่นเหมือนนมมากเลยค่ะ อืม
ก็จะเติมน้ำลงไปหน่อย พริกแกงเราตำเองเราไม่เคยซื้อนะคะ เพราะว่าแม่เป็นคนภาคกลางก็จะทำพริกแกงทานเองไม่ได้ซื้อ
อืม
แล้วก็ รอให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะคะ แล้วก็เติมไฟลงไปก่อน เติมไฟลงไปเยอะๆให้มันลุก มันจะได้เสร็จไว
<laughs> คุณแม่
ๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ
ไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ
อร่อยแน่นอนค่ะวันนี้
อืม อร่อยถูกใจไตถูกตัดเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ อร่อยถูกใจ
อร่อย
มิชลินต้องยกมือให้เลยนะคะ
มันก็เกินไปค่ะคุณแม่ <laughs> แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีนะคะเอาคุณแม่ไปแข่งทำอาหารไปเลย
ไม่จะไม่ได้แล้วค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปสักหน่อยนะคะ
เติม
น้ำตาล
โอ้ยอะไรของพ่อ โอ้ย
เดี๋ยวเราจะ ทำนะแต่เดี๋ยว เรามาปิดฝาสักหน่อยไหมให้มันเดือดไวๆแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันก็เดือดนะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็จะมาปิดฝาสักหน่อยให้มันได้เดือด
คุณแม่ปิดฝาเลย
ปิดฝาลงสักหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ รอไว้ก่อนนะคะ
ไปเนาะ ตอนนี้แกงก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำปลา เติมหน่อยเดียวค่ะ เพราะว่าตอนตำพริกแกงเราก็ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงน้ำปลาสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ใส่อะไรครับ ใส่ผงนัวสักหน่อย
ปรุงนัวใส่เยอะอร่อย
ใส่หลายแซ่บหลายเดี๋ยว
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ
เราก็จะมาใส่ มะเขือ
มะเขือทั้งหลายแหล่ของเรานะคะ
ขนาดแม่เองแม่ยังจำมะเขืออะไรเนี่ย มะเขืออะไร
<laughs>
โอ้มะเขือยาวโอ้เหมือนใจ
คุณแม่ของเราลืมนิดหน่อย
มะเขือ เปราะ แต่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่เพราะมะเขือเปราะ มันถ้าจะอยู่ที่ร้านมาละ โอ้โห อร่อยแน่เลย ชิ้นใหญ่คำโต
สั่งได้นะคะจานละกี่บาทดีคะคุณแม่
ๆตั้งอ๋อ ถุงละ30 บาทนะคะ เอาขายเป็นถุงค่ะ
ค่ะ แต่เราขอถุงละ300ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะโดนจับปรับแน่
<laughs>
เราก็จะปิดฝาไว้สักแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยมาชิมนะคะ
คุณแม่ปิดฝาหลายรอบมาก ไป
แล้วกันนะคะ
รอกันต่อนะคะ โอเคค่ะ
ยังไม่สุกเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
หน้าตาดูน่ากินใช้ได้เลยนะคะ
หน้าตาน่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ แต่หนูกินไม่ได้
เพราะ
เผ็ดค่ะ
อ๋อหนูไม่ชอบกินเผ็ด
ใช่ค่ะ หนูไม่ชอบกินเผ็ดเอาไว้กระมังคว่ำแล้วค่ะคุณแม่ โอเคค่ะหายคว่ำแล้ว
เราก็จะมาชิมดูนะคะว่า รสชาติ ต้องเติมอะไรเข้าไปอีก
ส้วมเลยค่ะ
ของแม่ก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้านั้นก็ต้องเติมน้ำตาลอีกสักนิดนึง
ไม่ <laughs> คุณแม่ โอเคค่ะ ถือว่ารสชาติใช้ได้ แต่คุณแม่เราก็จะเติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ เพราะคุณแม่เราเป็นหนักหวาน ไม่ใช่ เป็นเบาหวานค่ะ ไม่ใช่หนักหวานนะคะ มุกเก่าแต่ยังเอามาเล่นอยู่
แล้วก็ไม่ต้องฮื้อ ไม่ต้องฮื้อว่ะไม่ต้องให้มะเขือมัน
<laughs>
สุกมากนะคะ เพราะว่า
ว่า
มันจะไม่อร่อยนะคะ
มันจะเป็นยังไงคะคุณแม่
มันก็จะอร่อยล้ำหน้าไปเลย เราก็เล่นคุยเล่นกันตามภาษาแม่ลูกนะคะไม่ต้องถือสานะคะ จะได้ไม่ต้องซีเรียส
ไม่ต้องซีเรียส
เวลาเราทำกับข้าว ถ้าใครสนใจอยากทานโอ้อันนี้ชิ้นของคุณแม่นะคะคือชิ้นใหญ่ อันนี้ของคุณลูกคุณลูกก็จะชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้นะคะ
คุณแม่ คุณแม่ลำเอียงปะเนี่ย
มะเขือนะคะ เราก็จะตอนนี้เราก็เกือบจะเสร็จละ
แต่ยังเหลือ signature อีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนให้มันสุกจริงๆเพราะ
โอเคค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ
คือการ
เราก็ ใส่ใบกะเพรานะคะใส่ใบกะเพราลงไป
คุณแม่ทำผัดกะเพราปะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ทำผัดกะเพรานะคะก็เปลี่ยนไป
แต่ใส่ใบกะเพรา
เดี๋ยวเผื่อลูกชายจะเบื่อ
แต่เราชอบผัดกะเพรานะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเมนูอะไรคุณแม่ก็ทำอร่อยหมดอะไร
เราก็เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนนี้
ควันเยอะนิดนึงนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะเราก็จะมาดูหน้าตาตักใส่จานกันเลยนะคะ
อันนี้คือหน้าตาของแกงเผ็ด ใส่มะเขือพวงนะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ